ครับวันนี้ก็พามาดูอะโวคาโด สายพันธุ์เวียดนามอีกพันธุ์หนึ่งในไร่ประณิตาก็คือ สายพันธุ์ Namlong นะครับ อันนี้ผมก็ตัดแต่งกิ่งนะครับให้โป่งนะครับ ก็ แทงยอดใบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับก็ใส่ปุ๋ย8 24 24นะครับ อันนี้ตาดอกมาแล้วนะครับ Namlong นะครับ ดอกมาแล้วดอกง่ายพันธุ์นี้นะครับ ที่แล้วผมก็ฉีดปุ๋ยเค็มเกินไปลูกเลยร่วงนะครับก็ไม่ได้ชิมนะครับแต่ว่าปีนี้เอาใหม่นะครับต้นเขาโตแล้ว คงจับลูกได้ดีนะครับ ต้นนี้กำลัง ออกตาดอกนะครับตุ่มตาดอกนะครับ ก็ผมใส่ปุ๋ย8 24 24ประมาณ2ครั้งนะครับห่างกันประมาณ10วัน รดน้ำให้ปุ๋ยละลายนะครับ แล้วก็ฉีดแคลเซียมบอรอนนะครับ ก็ฉีดนะครับห่างกัน10วันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะฉีดอีกนะครับฉีดครับ นี่ ต้น Namlong นะครับสายพันธุ์ Namlong นะครับ กลับมาอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็ตัดแต่งทรงพุ่มแล้วนะครับโล่งนะครับ ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับก็มีแต่ยอดใหม่นะครับ ก็ใส่8 24 24เหมือนกันทางดินนะครับ ก็จะฉีดแคลเซียมบอรอนนะครับ เพื่อให้ขั้วเขาเหนียวนะครับการจับลูกนะครับ ให้เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ Namlong นะครับ อันนี้จากไร่ประณิตาโดยตรงเลยนะครับสายพันธุ์แท้นะครับ ท่านที่สั่งจองต้นพันธุ์ก็แม่บ้านเริ่มเสียบแล้วนะครับ คิดว่าประมาณกุมภามีนาคงส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ บางท่านก็สั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดือนหลายเดือนแล้วนะครับยังส่งให้ไม่ได้นะครับ ก็ปีนี้คิดว่าส่งให้ได้นะครับ ก็ตามกันนะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ปลูกได้ในภาคอีสานนะครับสกลนครอากาศร้อนนะครับ สายพันธุ์ Namlong นะครับ ต้นก็ไม่สูงนะครับแต่ว่าเขาดอกดีนะครับ Namlong นะครับ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่แม่ค้ารับมาขายนะครับ อะโวคาโดครับสายพันธุ์ Namlong ก็รสชาติดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าทางปลูก ทางอีสานไม่ฉ่ำน้ำคิดว่าคงจะอร่อยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ดอกกำลังมานะครับ ดอกง่ายนะครับสมบูรณ์นะครับตัวเร็วนะครับ ไม่แพ้ไรเมล็ดที่ในสวนผมเหมือนกันนะครับ ไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับท่านที่สนใจนะครับสายพันธุ์ Namlong นะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898419155 นะครับฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับหรือเพจไร่ประณิตานะครับ บ้านสวนไร่ประณิตานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนต้นพันธุ์นะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ